ถ้าย้านกลัวทุกข์ก็อย่าทำบาป สเจภาสยิ ดุขขัสสะสเจเตทุกขมัปปิยัง มากาสิปาปะกังธัมมัง ตาวิวายะอดิวาระโห ถ้าท่านกลัวทุกข์ ถ้าทุกข์บ่น่ารักสำหรับท่าน ท่านก็จะได้ก่อกรรมชั่ว ทั้งในที่แจ้งและในที่ลับ ความเป็นมาแห่งเถรีภาษิต พระปุณณเถรี เป็นธิดาของทาสี ในเรือนของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ฟังธรรมชื่อสีหนาทสูตร แล้วบรรลุเป็นโสดาบัน มื้อหนึ่ง นางนำหม้อไปตักน้ำที่ท่าน้ำ ได้พ้อพราหมณ์ผู้หนึ่งกำลังอาบน้ำ ดำลง ร่ายมนต์แล้วโผล่ขึ้น มีโตสั่นเทิมฟันกระทบกัน เพราะเป็นฤดูหิมะตก ต้องการสงเคราะห์เขา จึงถามว่าท่านย้านอิหยังจึงต้องอาบน้ำ เป็นหยังก็จึงลงไปอาบน้ำพราหมณ์ตอบว่า เฮากำลังทำกุศลกรรมเพื่อปิดกั้นบาป คนที่ก่อบาปกรรมไว้ จะพ้นได้เพราะการอาบน้ำ นางจึงสอนเขาเช่น ถ้าเฮ็ดจั่งซี้แล้วบริสุทธิ์จากบาปได้ พวกปูปลาเต่าก็จะได้ไปสวรรค์กันเบิด พราหมณ์เลื่อมใส กล่าวถวายผ้าสาดก แต่นางก็บ่รับ ก็ยังสอนด้วยภาษิตนี้เป็นต้น ทุกข์เช่น ความบ่ผาสุกและความโศกร้ายจะหนีทุกข์จากกรรมชั่วต้องหยุดเฮ็ดหยุดทำ สเจปาปกังกัมมังกริสสิกโรสิวานาเตดุขขาปมุญญัตถิ อุเปจาปิปลายโต ถ้าท่านจะเฮ็ด หรือกำลังเฮ็ดกรรมชั่ว ถ้าท่านจะเหาะหนีไป ก็บ่พ้นจากทุกข์ไปได้ดอก ความเป็นมาแห่งเถรีภาษิต นางปุณณทาสีสอนพราหมณ์ผู้ถือว่า ผู้เฮ็ดบาปจะบริสุทธิ์ได้ด้วยการอาบน้ำอีกด้วยภาษิตนี้ นางบ่รับผ้าสาดกที่พราหมณ์ให้ ก็เพื่อจะกล่าวธรรมให้พราหมณ์ดำรงอยู่ในสรณะและศีล คือถ้าท่านจะเฮ็ดบาปกรรมนั้นต่อไป หรือกำลังเฮ็ดอยู่ในปัจจุบันก็ตาม แม้ท่านจะจงใจหนี ผลของบาปไปอยู่บ่อนพุ่นบ่อนพี่ ทั้งนี้ทั้งพุ่น คิดว่าทุกข์อันเป็นผลของกรรมชั่วจะติดตามบ่ได้ ท่านก็คิดผิดแล้ว เพราะเมื่อปัจจัยเช่นคติภพที่สัตว์ไปเกิดและกาล ยุคสมัยที่มีธรรมหรือ บ่นิยมธรรมเป็นต้น ยังเป็นไปอยู่กรรมบาปบุญ ก็ย่อมจะให้ผลได้ทั้งเบิดทั้งนั้น จะเหาะหนีกะบ่พ้น แนวทางเพื่อความหลุดพ้น สเจภายสีดุขัสสะสเจเต ทุกขมปิยังปุเปหิสรณังพุทธังธัมมังสังฆัญจะ ตาทินังสมาธิยาหิศีลานิตนุเตโมขายะเหสติ ถ้าท่านย่านทุกข์กลัวทุกข์ถ้าทุกข์ว่าน่ารักสำหรับท่าน ท่านจงถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ผู้คงที่ว่าเป็นที่เพิงที่ระลึกถึง จงสมาทานศีล ข้อนั้นละจะเป็นความหลุดพ้นแก่ท่าน ความเป็นมาแห่งเถรีภาษิต นางปุณณาทาสี แนะให้พราหมณ์หนีทุกข์ด้วยการถึงพระรัตนตรัย และรักษาศีลด้วยภาษิตนี้ พราหมณ์ได้ประพฤติตามที่นางแนะนำ ต่อมาเข้าเฝ้าฟังธรรมจากพระศาสดาแล้วบวช บ่โดนบ่นานก็บรรลุพระอรหันต์ อนาถบิณฑิกเศรษฐีทราบเรื่องนี้แล้วนับถือนางมอบความเป็นไทให้ อนุญาตให้นางบวช บ่นานก็บรรลุพระอรหันต์ ผู้คงที่หมายถึงผู้มั่นคง เมื่อรับรู้อารมณ์ต่างๆจับคุ้ยให้จับบาดมันขี่ถามหนี้ให้ถามยามเห็นเงิน ความหมายจับควายให้จับเวลามันกำลังขี่ ถามหนี้ ให้ถามในเวลาที่เห็นเขามีเงินคำอธิบายจะเฮ็ดอิหยังกะให้เฮ็ดในทันทีอย่าผัดวันประกันพรุ่ง